สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เป็นการปลูกป่านะครับ แล้วเราสามารถนำสวนป่า มาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ในเรื่องของการท่องเที่ยวได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนป่านะครับ แล้วก็จะมีต้นกาแฟอยู่ใต้สวนป่านี่ครับ กาแฟก็สวยดีมากเลยนะครับ งามทั้งต้นไม้ ทั้งต้นกาแฟนะครับ ส่วนใหญ่ตรงนี้ จะเป็นต้นประดู่กับต้นพะยูงนะครับ จะเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นนี่ คือสวนพะยูงกับสวนประดู่นะครับ นี่แล้วก็ปลูกกาแฟแซมในสวนป่านะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำร้านกาแฟ สร้างคาเฟ่เล็กๆนะครับ อยู่บริเวณนี้ได้นะครับ คือใช้ประโยชน์ร่วมกันครับ การที่เราปลูกต้นไม้ปลูกสวนป่ามันก็จะสดชื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของคาเฟ่นะครับ อันนี้เป็นต้นไม้เป็นสวนป่าที่เราปลูกไว้ เราก็สามารถที่จะประดับตกแต่ง ตรงนี้จะเป็นต้นพะยูงนะครับ แล้วก็เอาไม้ประดับมาปลูกรอบโคนต้นพะยูงนะครับ ทำให้เป็นเหมือนคาเฟ่ครับ มีทางเดินครับ ให้คนลงไปชมสวนป่านะครับ นี่อันนี้จะเป็นต้นประดู่นะครับ นี่มีทั้งประดู่ มีทั้งมะค่าโมง มีทั้งพะยูงนะครับ ปลูกส่วนนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินครับ ให้เราสามารถเดินเข้าไปถ่ายรูปนะครับถือว่าเป็นจุดเช็คอินในส่วนของเราได้นะครับ นี่จะเป็นต้นประดู่ซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นต้นกาแฟนะครับ นี่นะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับนี่ก็เป็นร้านกาแฟที่ อยู่กับสวนป่าเลยนะครับอันนี้ถือว่าลงตัวมากนะครับ คือ ปลูกกาแฟแล้วก็ทำร้านกาแฟนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ นี่คือลักษณะรอบๆร้านกาแฟนะครับ ก็จะมีต้นไม้เยอะนะครับ มีร้านกาแฟ มีที่นั่งนะครับ คนที่มาสั่งกาแฟนะครับ ก็สามารถ มานั่งกินกาแฟได้นะครับนี่ครับนี่คือลักษณะของร้านกาแฟนะครับ อยู่ที่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับนี่ ถือว่าบรรยากาศดีมากเลยครับ เป็นร้านกาแฟที่ ต้นไม้เยอะมากครับ นี่คือบรรยากาศของร้านกาแฟนะครับ นี่ครับ เป็นการจัดร้านให้ลงตัวนะครับ ให้เข้ากับสภาพพื้นที่นะครับ เรามีต้นไม้อยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องตัดต้นไม้ แต่เราสามารถทำร้านกาแฟ อยู่ร่วมกับต้นไม้ได้นะครับ คนที่เขามากินกาแฟบางครั้ง เขาก็ได้มาชมต้นไม้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามาซื้อแต่กาแฟนะครับ เขา มากินกาแฟ เขาก็อยากชมบรรยากาศ ชมร้านสวยๆนะครับ เราก็สามารถออกแบบร้านกาแฟ ให้อยู่ในสวนป่าได้นะครับ วันนี้ขอทุกคนมาชมนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางครับว่าถ้าเราปลูกสวนป่านะครับ ถ้าเรามีทำเลดีๆ เราก็สามารถสร้างเป็นรีสอร์ท สร้างเป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับ ให้คนมากินกาแฟ ให้คนมาชมต้นไม้ ก็จะได้บรรยากาศอีกแบบนึงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้าเจ้าของเราสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ